เราจะพาทุกคนมาแกะ Coffee Jack กันนะคะ อันเนี้ยเนี่ยก็คืออุปกรณ์ทำเอสเปรสโซ่ตัวใหม่ที่เราเพิ่งได้มา เดี๋ยวเราจะแกะให้ทุกคนดูว่ามันมีอะไรบ้าง นี้ยังไม่ได้แกะเลยและก็ยังไม่ได้ลองใช้เลย มา เริ่ม Coffee without limits ไป ก็จะมีเป็น thank you card นะคะ มาแล้ว Coffee Jack อุปกรณ์จิ๋ว เขาบอกว่า Inspiration ตัวเนี้ยก็คือพกพาได้แล้วก็ทำเอสเปรสโซ่ได้ ตรงนี้นะเนี่ย มันก็จะเป็นแบบเป็นแก้วอะ ส่วนตัวปั๊ม อุ้ย <laughs> มันก็หมุนออกมาเพื่อที่จะแบบเตรียมปั๊มได้ อ๋อ แต่ว่า เดี๋ยวนะ โอ้โห แน่นเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห อึ๊บ โอเค อ๋อ ถ้าไม่ใช้คือล็อกนะคะ แต่ว่าถ้าจะใช้เนี่ย ก็คือค่อยๆได้ แต่ถ้าปล่อยแบบเบลเมื่อกี้มันก็ปิ้วออกมาได้เลย อันนี้ก็จะถอดได้เพื่อให้ใส่น้ำร้อนได้เนาะ เรามาหมุนดูข้างล่าง ตัวข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นที่ใส่ผงกาแฟ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆ plug screen อะไรอย่างเงี้ยเนาะ วิธีใส่ก็แค่หมุนเข้าไปค่ะ แล้วก็ หมุนออกมาแบบนี้ได้ นี่ ตัวที่ใส่เนี่ยก็จะไม่ได้มีอะไรให้ดึงออกเลยนะคะ คือตัวนี้เลย อันเดียวล้วนๆ ความเก๋ก็คือมีโลโก้แบบรูปกาแฟทุกที่เลย ตรงนี้ก็มี โอเค น่ารักอยู่นะ